ขออนุญาตต่อนะคะมาสักครู่แบดกำลังใกล้หมดขออนุญาตสวดบทที่12บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนัางปนีตังณโน,นจะมังอธิตะถาคาเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนัางปนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุคายังวิราคังอมะตังปณีตังยานทะฉะคาสักกยะมุนีสมาหิตโวนเตนะธรรมเมนะสมุทิกิติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธาเศธโโปริวัน,นยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมูนวิชติอิทัมปิทัมเมรตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคาราอัธสัตังปะสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยา สุขตันสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพารานิอิธรรมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนสะสัจเจนะสุวัถิโหตุเยสุปะยุตามนะสาธน,นะันละเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเตปติปตาอะมะตังบิไหะ รัฐามุธานิพูติงพุชะมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัถิโหตุขีนางปุรานาังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตายะติเกาวัมิงเตคีนะพีชาอาวิรุระหิสันทานิพันติ ทีรายะถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนางปนีตังเอเตนะสาตัตเจนะสุวัติโหตุบทสวดธรรมบทสหัสสัก อาตาหวเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตะทันตสะโปสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเทเนวะเทโวณคัตทัพโหนมาโรสหะพรมมุนาชิตังปะอัปะชิตังกะยิราตะถารูปัสสะฉันตุโน บทสวดเกศปุตตะสูตรภาสิตะมิทังเตนะภะคะวตาชาณตาปัสสตาอะระหตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนณมาปรมมะประปา,รายะมาอิติกิรายะมา ปิตะกะสัมปะทาเนนะมาตะักะเหตุมานายะขะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐิทินตินิชานักขันติยามาพัพพรูปะตายายะมาสะมโนโนคารุยธาตุมเมเหออัตนาวะ ชาเนยาทะอเมธัมมาอากุสราอเมธัมมาสาวัชชาอเมธัมมาวินยุคระหิตาอเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอธิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปะชะเหยยถะยญถาตุเมเหอัตตะนาวชาเนยญะธ อิเมธรรมมากุสราอิเมธรรมมาอนัวชาอิเมธรรมมาวินยุปะสันถาอิเมธรรมมาสมัตาสมาทินาหิตายาสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปะสัมปัญชาวิหะเรายาถาเต บทสวดอุป,ปะเนยะสูตรอุปาิยติชีวะชีวิตตะมัมปะมายุงชะรูปะนีตันสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปคมาโนปุญญานิกายราธะสุขาวะหานิอุปานิยติชีวิตตะมัมปะมายัง ชารูปนีตัสสะนาสันติตานาเอตังพยังมระรณีเปมาโนโลกามิมิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกาเยนสังยะโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสะสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะ ปะกะโรติปุญญงธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิ νε. นเนณุขติงคันชะติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสะมะัมโค วิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐะพินินิพินทติทุกเขเอสะมัคโขวิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสติอัฏฐะนิพินทติทุกเขเอสมะมัคโขวิสุทธิยา บทสวดอป,ปันนะกะชาดกอป,ปันนะกันถานาเมเกตุติยังอาหุตักกิกาเอตะธัญ,ญยะเมทาวีตังคันเหยยะอป,ปันนะกังพระหุเวสารนังยันติปัพภะตานิวนานิจะอารามารุคเจตยานิมนุษสาพยันตันชิตา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณะมุตตังมังเนตังสารณะามาคัมมะสัมภะทุกขาปมุตติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสะมุปปาพทังทุกขะสะจะอติ กมังอริยันจะอัดถังคิกังทุกขูปะสมะคามินงังเอตังโขสารนางังเขมังเอตังสารณะนะมุตตมังเอตังสารณะนะมาคับมะสัพพะทุกขาปะมุจจติบทสวดพัทเทรตะคถา อติตังนาณะวาคเมยยะนปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาตทะติตมปะหินางตังอปปตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธรรม,มังตัฐะตัฐะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปัง,ต,งตังวิทมาตังวิทะธามะนุภะรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุก โปรงเถิดอจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มี เสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิดังตังเวพาเทกรตัตโตติสันโตอาจิคะเตมะมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปรกอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยปาการาชนิแรบทสวดพินนหปัจจะเวกคณะปาถะชราธรรมโมมหิชรังอาณตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้พรยาที่ธรรมโมมหิมห พยาธิทิงอนะติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมราจะร่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณธรรมโมมหิมรณังอนะติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว วินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพร่าจากคนของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรม,มัสะโกมหิกรรม,มะทายาโนโทกรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกิริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัดสัทายาทาภาวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสึกไปเอวังอัมเหหิอภินหังปันจเวคิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด โอสถเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตาจนิทุกขพาญาปัตาจนิพยาโสกปัตาจนิโสกาโหตุสเพปินานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสพะตังปุญญสัมปทางสัเพเทวานุโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิราตาหนตุขะฉันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระประตาปเจกานาันจยังพารังอรหันตานาันจเตเฉนารักขันพันธามิสัพโสบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรมมธาเนนะพระวันตุปูเชตปูชิตาโสตทิงกโรนเตทะวิหาระมันทะเรเทราจมชาัชนาวกาจะพิกโวสารามิกาธานปฏีอุปากะอุป,ปาสากาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสราสัป,ปานาภูตาสุขิตาพระวันตูเตชราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปะปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจะเตสัเพปิทุกคัสสะกรณุณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัต ทาราจะปุคราสังโคโหตุสมัมมักโขวะอัตถายาจหิตายาจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยยามะธรรมเมอริยปะเวทิเต บทสวดสัพพะปฏิฐานะคาถาปุญญสิทานิกัตตะสะยานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจะพาคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณะวันดาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิถาเมจาปะยะทิถาวา อันเยมัชัตมนัตมะชันตะเวริโนสัตตาติทันติโรกัสมิงเตภุมมาจะตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการาสังสรันตาภวาพะพเว ยาตังเยปติธานมมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนักประชานันติเทวาเตสังนิเวทะยูมายาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสาตาสทา,าหนตุอเวราสุขะชีวิโนเขมัปปะันจปะปปโปตุเตสาสา สิชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้ มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันต่ออยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดซีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็ส่วนเหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดี ของสัตว์ทั้งหลายนั้นจงสำเร็จเถอดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐาน ด้วยอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุตรพระปาริและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขความสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมของทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งพายรีพินาดโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณสังบ,บอ,นว,อนวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างในนาคจงเปรียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริราชค์มมงคลในพระคถาต่างๆขอสำเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเธอสาธุ